มาที่พี่เนี่ยพี่ก็คงจะต้องเล่าจากข้อเท็จจริงเนี่ยนะว่าพี่ทำยังไงอะไรเงี้ย แล้วก็ต้องออกตัวไว้ก่อนว่าพี่ก็อาจจะไม่ใช่ ผู้นำที่ดีที่สุดก็ได้ในการทำงานของพี่เนี่ยพี่ก็จะเน้นในเรื่องว่าถ้าจะเป็นผู้นำเนี่ยมันก็ต้องไป ไปนั่งอยู่ในใจคนให้ได้มันก็ต้องเข้าใจก่อนว่า คนคนหนึ่งกว่าจะ ตามเรามาได้เนี่ยมันเกิดจากอะไรมันก็มีแค่สองอย่างนะหนึ่งคือเหตุที่เราทำอ่ะมันทำให้เขาศรัทธา หรือเหตุที่เราทำเนี่ยมันทำให้เขาเสื่อมศรัทธา เพราะฉะนั้นถ้ามีแค่สองเหตุแบบนี้เราก็จงสร้างแต่เหตุที่ทำให้เขาศรัทธาถ้าเจาะลึกลงไปนะว่าเหตุแห่งความศรัทธาจริงๆมันมีหลักในการบริหารงานยังไงเนี่ย ให้ไว้สี่ข้อกันนะจะได้เข้าใจง่ายๆหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าแนะให้เขาทำเพราะคนเรามันก็ไม่ได้เป็นทุกอย่างก็ไม่ได้เก่งมาแต่เกิดแต่เราในฐานะผู้นำที่เรามีประสบการณ์มากกว่ามีประสบการณ์มาก่อนนะมีความรู้มากกว่าเขาเนี่ยก็ต้องแนะให้เขาทำให้ได้ใช้คำว่าแนะนำอะไรกันแล้วเขาจะทำด้วยตัวเองเนี่ยผมว่ามัน มันสมัครใจมากกว่านะนอกจากแนะให้เขาทำเนี่ยก็ต้องนำให้เขาดูเพราะบางทีแนะด้วยคำพูดเนี่ยไม่เก็ตนะมันไม่เห็นเป็นภาพแบบว่าถ้าจะทำจริงๆแล้วมันต้องทำยังไงเมื่อเขาเห็นภาพของการทำจริงๆเนี่ย มันจะเข้าใจง่ายกว่าคำอธิบายเยอะนะเพราะฉะนั้นแนะให้เขาทำแล้วก็ต้องนำให้เขาดูด้วย ที่สำคัญเนี่ยเวลาที่เขาลงไปทำแล้วเนี่ยเราก็ต้องอยู่ให้เขาเห็นคนทำงานเนี่ยต้องการกำลังใจ ต้องการหันกลับมาทีไรแล้วก็ยังเห็นว่าผู้นำของเขาเนี่ยยังคงอยู่เคียงข้างเขาเสมอเขาก็จะมีกำลังอย่างมากในการจะทำนอกจากอยู่ให้เขาเห็นแล้วสุดท้ายนะเขาเรียกว่าต้องเย็นให้เขาสัมผัสแปลว่าอะไรแปลว่าการทำงานด้วยกันเนี่ยมันจะมีปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ยเข้ามาตลอดเวลาเพราะฉะนั้นจากปัญหาใหญ่เนี่ยเย็นได้ปัญหามันก็เล็ก จากปัญหาเล็กเนี่ยเย็นได้มันก็จะไม่ใช่ปัญหา leader ที่ดีที่จะมีคนตามมากมายมหาศาลเนี่ย มันก็ต้องประกอบไปด้วยสี่ข้อนี้อันนี้สำหรับพี่นะ มันก็เลยเป็นผลลัพธ์ที่กลายเป็นว่าวันนี้ในครอบครัวเดียคอนของเราเนี่ยนะเฉพาะแค่ตัวแทนจำหน่ายเนี่ยก็มีมากกว่า สามแสน คนละในประเทศไทยเพราะเราก็ใช้หลักนี้แหละนะในการสร้างผู้คนแล้วผู้คนเติบโตมาสร้างธุรกิจนั่นเองครับ